เดี๋ยวคลิปนี้มีโปรนะครับคุณพี่อันนี้เรื่องเบอร์โทรติดต่อผมจะเป็นเบอร์นี้นะครับใช้เบอร์บนก็ได้เบอร์ล่างก็ได้นะครับหรือว่าจะให้ดีคุณพี่ทักไลน์มาเลยนะครับ ส่วนเรื่องการจัดส่งนั้นพี่ของผมจะส่งทุกๆวันนะครับก็คือลูกค้าสั่งปุ๊บแล้วผมส่งเลยเพราะว่าของผมมีสินค้าเรียบร้อยนะครับมีอุปกรณ์ตัวกล่องแพ็คใช้กล่องรุ่นหนาด้วยป้องกันการเสียหายของสินค้าด้วยนะฮะด้านในนั้นก็เป็นอุปกรณ์แพ็คเป็นตัวอย่างนะครับ ผมมีเลเซอร์หุ่นไว้ครับพี่น้องนะแถมเลเซอร์ให้เป็นสายอ่อนด้วยนะครับอันนี้แถมฟรีน่าจะทุกตัวเลยนะครับไปเลยนะครับมีทั้งตัวปืนยิงปลาเดี๋ยวจะโปรแล้วก็มีตัวปืนหนังสติ๊กมีตัวไม้สักไม้ประดู่แล้วก็มีไม้ประดู่ทำสีก็ คุณพี่เลือกเอาผมโปรก็ถือว่าราคาถูกนะครับแล้วก็มีไม้ มะเกลือมีไม้พยุงด้วยอันนี้เป็นน้องช่างเขานะที่ก็ชอบหาอยู่หากินที่นี่อ่ะยิงให้ดูหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเอางี้ดูตัวง่ามเดี๋ยวปึ๊บจับให้หน่อยมา ตัวนี้เป็นตัวเหล็กกาวไนท์นิ้วคูณนิ้วนะครับตัวเป็นเหล็กที่มันเต็มนะถ้ามันไม่เต็มเนี่ยมันจะหลวมกว่านี้หน่อยนะครับเดิมๆคุณพี่เวลาซื้อไปมันจะเป็นไงบ้างจะไปทำเองนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับพี่คุณพี่จะสั่งที่อื่นมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะไม่จบเป็นพี่เหมือนกับ มันก็ยังแกว่งอยู่นะเสร็จแล้วนะฮะ ที่ผมทำมาจะเป็นตัวนี้นะครับเวลาก่อนส่งถ้าเกิดลูกค้าสั่งเรียบร้อยนะสมมติว่าสั่งตัวนี้ปุ๊บนะครับผมจะโมตัวนี้ให้นะฮะ เนี่ยเวลาลูดนะครับกดตัวนี้ปุ๊บนะครับมันจะเงียบมากพี่สับมันจะไม่ตื่นนะครับเห็นไหมฮะ พอเงียบปุ๊บนะครับล็อกปุ๊บนะครับแล้วก็ไม่แกว่งนะครับไม่แกว่ง ก็คือไม่มันไม่คลอมันแน่นแล้วกันมันแล้วมันก็จะแม่นด้วยนะครับพี่ ก่อนส่งเดี๋ยวผมจะโมให้ด้วยอันนี้ก็คือผมแนะนำก็คือง่ามตัวที่ จากบริษัทผมเนี่ยจากของผมเนี่ยก็คือเป็นตัวง่ามโมเรียบร้อยมันจะแน่นฟิตจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องเขา test แล้วกันนะครับตัวไหนก็ได้นะฮะ ผมมีแถมตัวเลเซอร์ให้ด้วยนะครับระยะก็ ประมาณทั่วๆไปคุณพี่นะฮะเนี่ยประมาณนี้นะครับ คุณพี่อยากให้แม่นคุณพี่ก็ไปหาอุปกรณ์ช่วยเล็งนะครับเราอาจจะไปตั้งเอาสักประมาณสัก10 เมตร20 เมตรนะครับหรือว่าถ้าจะเป็นบ่อปลาบ่อกุ้งนะฮะอะไรต่างๆก็เราก็ไปตั้งตัวเลเซอร์ตัวนี้เอาผมแถมเลเซอร์ให้ด้วยนะครับพี่ประมาณนี้นะฮะ ไปเลยนะปาด <laughs> โอเคนะครับ การตั้งก็คือคุณพี่ยิงไปก่อนหาตัวกล่องหาต้นไม้นะครับที่เราจะยิงนะครับเสร็จแล้วเราก็ลุกปืนไปทางไหนเราก็ตั้งตัวเลเซอร์ตัวนี้มันจะตั้งซ้ายตั้งขวาได้นะครับ โอเคไปเบิ้งหน่วยบักพร้าวครับพี่น้องนะฮะ ปื๊ดนะครับ น่าจะซอด <laughs> มันเป็นบักพร้าวอันผมยิงมากครับพี่น้องไว้อย่ามารีวิววันอาทิตย์ก่อนนะครับโอ้ยคาตะเมาอันผู้รีวิวก็ได้หรือบ่ได้ยิงซ้ำนะครับโอเคเดี๋ยวขออีกสักนัดนึงตรงไหนก็ได้นะฮะปึ๊บเดี๋ยวไปดูกันปื๊ด ซอดน่าจะซอดนะครับเรื่องความแรงส่วนเรื่องความแรงมันแรงไม่แรงคุณพี่ก็ต้องดูจากที่งานสไลด์นะครับถ้าเกิดสไลด์ก็แสดงว่ามันแรงนะครับถ้ามันขึ้นด้วยมือได้มันก็จะเบาลงมาหน่อยนะครับอันนี้เป็นหน่วยบักพร้าวครับพี่น้องนะครับเป็นบักพร้าวเก่าแล้วล่ะนะครับ เนี่ยฮะซอดนะครับตัวลูกมะพร้าวแล้วก็มีลูกหนึ่งลูกนั้นนะฮะ เป็นมะพร้าวมันโดนผดบริยิงจักเทียนนะครับว่าอย่าไม่รีวิวค่าจะเมาอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูตัวโปรกันพี่นะฮะโดยรวมก็โอเคว่าผมแถมให้แล้วก็คุณพี่ก็ไปเลือกเอาว่าจะ เอาสีไหนก็ได้นะครับ ถ่ายทำวันนี้เป็นวันที่ 24 เดี๋ยวทวนเบอร์โทรหน่อยนั่นพี่นะฮะ 0650979599 แล้วก็ 0925241718 คุณพี่ทักไลน์มานะครับ หรือว่าจะโทรไม่ติดเบอร์นี้ก็โทรเบอร์นี้ก็ได้นะครับ ผมคนเดียวที่ ก็คือเป็นแอดมินรับนะฮะรับสายอยู่ลูกค้านะครับ สั่งปุ๊บส่งเลยนะครับ เนี่ยจะส่งทุกวันนะครับ เพราะว่าของผมมีสินค้าอยู่แล้วนะครับ ไปเบิ้งราคากันครับพี่น้องว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมมีตัวไม้สักน้ำหนักอยู่ที่ 1.7 กิโลกรัมนะครับ ถ้าเกิดเราอายุมากนะครับเฮ้ยเราไม่ค่อยจะมีเรี่ยวแรงอะแต่ว่าอยากจะใช้แล้วมันใช้งานดีใช่ไหมของช่างล่านะครับ ไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสนะฮะแล้วก็ติดขากล้อง 22 มิลนะครับ ปกติบางตัวมันก็จะเป็น 20 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ใช้ตัวนี้ 22 มิลมันจะมาตรฐานพี่ มันจะยึดแน่นทุกเลเซอร์พี่ ครอบคลุมหมดประมาณนั้นนะฮะ ตัวนี้โปรเหลือ 1,500นะครับ แถมเลเซอร์ให้นะครับ เอาเป็นบางท่าน ถ้าเกิดบางท่านมีกล้องมีเลเซอร์อยู่แล้วไม่เอาได้ไหมคุณพี่ตัดออกไปเลยครับพี่นะเหลือ1,300ครับ สรุปตัวปืน1,300ถ้าจะเอาเลเซอร์ร่วมด้วยก็คือผมโปรหรือ1,500นะครับ อันนี้ก็ นะครับ ผมจะมีตัวนะฮะมียางแบบนี้ให้ 2 ชุด ตัวยางสีส้มนี่คือดีที่สุด ตัวผ้ารองตัวนี้มันจะไม่กระพือไม่ใหญ่นะครับ มันจะต้องแข็งๆเล็ก ๆ แล้วก็ยางข้างละ 5 เส้น มันแรงเกินคุณพี่ก็ไปตัดยางออกนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ตัวง่ามนะครับ คุณพี่ต้องสำคัญมากๆนะพี่ มันจะคลอนนะครับ แต่ว่าก่อนส่งเดี๋ยวผมจะโมใหม่ให้นะครับ ผมโมให้จบเลยพี่ จบอยู่ที่ผมมันจะฟิตนะครับ แล้วมันลื่นด้วยนะฮะ สรุปมันก็แม่นขึ้นครับพี่น้องนะครับเว้าตรงๆบ้านเราก็คือมันซีแม่นนะครับ มันจะจบ คุณพี่จะสบายใจนะฮะ นะครับ สื่อไปค้อนก็แก๊กก็แก๊กจะนอนบ่หลับได้ครับ ตัวนี้เป็นตัวกำคอล่องแก้มนะครับล่องแก้มก็คือมีตัวนี้รองรับล่องแก้มอีกทีหนึ่งมันจะ ก็ยังมีลวดลายนิดหน่อยนะฮะ ตัวปืนนะครับ1,300ครับจะเอาเลเซอร์ร่วมด้วยที่โปรก็คือ1,500ถ้าเกิดเราซื้อเลเซอร์แยกเนี่ยมันจะแพงพี่นะครับแต่ถ้าเกิดเอาร่วมกันเหมือนโปรเนี่ยก็คือผมลดให้นะครับ ลดเหลือ1,500นะครับแถมเลเซอร์แล้วกัน ตัวนี้เป็นตัวไม้สักไม้สักปลวกมอดมันไม่กินนะครับพี่เขาเลยนิยมเอาไปทำบ้าน แล้วก็มันเบาด้วย ตัวนี้1,500ครับรวมเลเซอร์ไม่เอาเลเซอร์ก็1,300ครับ เดี๋ยวสิงงนะครับบอกซ้ำๆเอานะครับเพราะว่า แต่ละคนบ่คือกัน ตัวนี้เป็นตัวทรงมือสอดนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1.6 ถึง 1.7 เนี่ยจะเบากว่านิดๆนะครับ แล้วก็เสื้อทรงก็ถือว่า สมัยนี้มันก็จะเป็นทรงนี้เป็นทรงมือสอดกันซะเยอะนะครับ แล้วแต่ชื่นชอบพี่สั่งปุ๊บส่งเลยนะครับ ไม่ต้องรอพี่นะ สั่งของชาตินี้ได้ของชาติหน้านะ <laughs> โอ้ยมันจะไปรอโดนโพด ตัวนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆไม้ประดูนะครับ เดิมๆเลยลงสีผมลงยูนิเทนนะครับ3รอบ ต้องรอแห้งประมาณ3วันนะพี่ถ้าไม่งั้นมันก็ มันฉีบ่แห้งมันจะเป็นห้อยขูดขีดง่ายครับพี่น้อง น้ำหนักอยู่ที่2กิโลกรัมนะครับ นี่นะฮะสวยด้วยลงตัวด้วย ราคานี้คุณพี่ไม่ต้องไปคิดจะทำเองนะครับ ตัวง่ามราคาวิ่งอยู่น่าจะประมาณ 300-400 บาท ตัวง่ามตัวไกปืนสแตนเลสนะครับสั่งมาได้แต่ไก่อลูมิเนียมต้องนำเข้าอย่างเดียวพี่ สั่งในหนำส่วนมากจะเป็นอลูมิเนียมนะครับนั่นนะครับไหนจะตัวเหล็กกาวไนจะไปนั่งทำนะครับพี่เสียเวลาอาจจะเสียอนาคตไปด้วยนะครับ ตัวนี้ผมโปรเหลือ 1,300ครับเสียวเลเซอร์รวมกับเป็น1,500ครับพี่น้อง ราคาเดิมอยู่ยังวิ่งเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไม้ประดู่กำคอล่องนิ้ว ตัวนี้กำคอล่องนิ้วครับ นี่โอ้งามดีวะนะครับ <laughs> โอ้ยแถมตัวนี้น้ำบอนส่งใส่กล่องไปครับพี่น้องนะฮะ ตัวนี้ก็สวยดีนะพี่เป็นตัวกำคอล่องนิ้ว คุณพี่ลองดูนะครับ ตัวไหนมันเตะตาว่ามันถือมันมาก็เอาตัวนั้นแหละนะฮะหรือว่านะครับบ่มาแบบธรรมดาปะมาแบบขาวสะอาดมีไหมน้องผู้บื้อนะฮะสีขาว คิดจังไดยังลงสีขาวนะผมก็ลงไปทั่วทีมนะเพราะว่าอยากจะให้ลูกค้าได้เลือกนะฮะ ราคาเดียวกันครับพี่น้องนะครับ1,500รวมเลเซอร์นะครับไม่เอาเลเซอร์ก็เหลือ1,300นะครับต้องเว้าซ้ำๆเพราะว่า จะได้ทราบเวลาโทรมาสั่งนะพี่ไม่เอาตัวนี้มันจะได้จัดแจงผมจะได้จัดทรงได้ถึกนะครับมักสีดำๆอึมครึมอึมครึมนะครับมักแบบจอบๆอยู่ใต้ต้นไม้แนมบ่เห็นคุณพี่ต้องเอาสีนี้นะครับ ผมใช้ไม้ประดู่นะครับลงสีเป็นสีดำนะครับดำด้านโอ้งามไปอีกแบบหนึ่ง โอ้ยราคามันบ่ทันฮอดนะครับเพราะยังเงินหลายเงินกัดกันนะครับอยู่บ้านอยากได้ราคาสูงนิดนึงนะครับพี่ก็คือตัวนี้ผมมีไม้มะเกลือนะครับไม้มะเกลือมันจะเป็นไม้ที่เนื้อค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนเขานิยมเอาไปเฮ็ดคุยนะครับเครื่องไม้ดนตรีอะไรต่างๆไม้เป็นไม้ที่หายาก ไม้มะเกลือโปรเหลือ 1,700นะครับเมื่อกี้1,500อันนี้เป็น1,700รวมเลเซอร์นะครับไม่เอาเลเซอร์ก็เหลือ1,500เท่านั้นเองนะครับโอเคบอกต่อไปเด้อพี่นะช่วงชักตัวนี้ถือว่าแรงสูงสุดอยู่ที่75เซนนะครับ ยืดจากหัวง่ามนะครับไปถึงตัวไกปืนก็คือ75เซนยาวโดยรวมอยู่ที่เมตร15เซนนะครับ รถยนต์ของเราอยู่ที่เมตร40เพราะฉะนั้นสบายมากตัวนี้เขาเรียกว่าตัวทรง A นะครับทรง A ก็ เป็นไม้มะเกลือนะครับรวมเลเซอร์อยู่ที่1,700ครับพี่นะทักเข้ามาเลยเบอร์โทรที่ผมให้นะครับเป็นทรง A แบบนี้นะครับเอ้ยมันตู้ๆไปฮะอยากได้เพรียวๆหน่อยยาวๆหน่อยคนนี้ก็ต้องดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเรียวหน่อยเพรียวหน่อยขึ้นมา เดี๋ยวงามไปอีกแบบหนึ่งตัวนี้ไม้มะเกลือรวมเลเซอร์โปรอยู่ที่1,700นะครับ ปกติก็โปรอยู่1,700แหละแต่มันเป็นพี่สิบได้เลเซอร์นะครับอันนี้ผมแถมเลเซอร์ให้นะฮะ มันเป็นอุปกรณ์ช่วยเล็งนะครับมันก็จะแม่นมากขึ้นเอายิงกลางคืนยังก็ต้อง ก็จะดีขึ้นนะครับ หรือว่าถนัดตาเปล่าก็ได้เก็บไว้นะครับเลเซอร์แถมให้ตัวนี้ทรง C นะครับทรง C ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเซ็งพะนะ จะเป็นบัทันได้ถอนบ่ นะครับประมาณนี้อันนี้ทรงตัวดีนะครับตัวดีก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับสวยไปอีกแบบนึง น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับขายดีเหมือนกัน อันนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับ ราคานะครับไม้ประดู่ก็รวมเลเซอร์ก็คือไม้สักด้วยราคาเดียวกันนะครับอยู่ที่1,500ตัวนี้อยู่ที่1,700มีตัวไหนอีกไหมนะฮะเดี๋ยวไปคิดบ่ออกนะครับแล้วก็ผมมีไม้พยุงนะครับที่แก่นมันไม่เต็มนะครับเอามาลดราคา แก่นมันอาจจะมีด้านเดียวหรือว่าอาจจะแก่นมันจะไม่เต็มแล้วกันพี่นะฮะติดขาวติดโมกเยอะอะไรต่างๆก็ ให้ราคาอยู่ที่1,500นะครับ1,500แถมเลเซอร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมด้วยพี่นะครับผมโมให้หมดนะครับตัวง่ามสำคัญมากถ้าพี่ไปดูที่อื่นมันจะคลอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ เวลมันเพิ่มเวลขึ้นครับพี่น้องนะฮะตัวเลเซอร์นะครับ เปิดปิดตรงท้ายตรงนี้นะฮะปึ๊บนะครับเนี่ยมันก็จะติดแบบนี้นะครับ เปิดปิดตรงท้ายนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าคุณพี่จะใช้ตัวสายอ่อนต่อแบบนี้ มันจะมีสายอ่อนมีกล่องให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะฮะเอาไว้กดกดมันก็จะติดเห็นไหม ผมกดประมาณนี้กดปุ๊บมันก็จะติดแบบนี้เลยนะครับ ก็ มันสิได้บ่เปลืองนะฮะพี่ผมแถมตัวเลเซอร์เป็นกล่องไว้ให้ มีลูกนะครับ เป็นลูก 9 มิล มีให้ 100 นัดแถมให้นะครับ 8 มิลมันจะคม มันคมอะไรคืออะไรมันคมลูกค้าโทรมาหลายคนนะครับ มันคมก็คือยิงนกแล้วมันบ่ตายนะครับพี่เนาะมันไปตายดาบหนานไปตายหม่องอื่นนะเพราะฉะนั้นเราก็บ่ได้สัวปันซ้ำนะฮะ ก็ลูก 9 มิลเนี่ยลูกมันจะใหญ่กว่านะครับ แรงอัดแรงตีมันก็จะดีกว่า ก็เปอร์เซ็นต์ก็เอาอยู่ได้ดีกว่านะครับ ไปดูตัวปืนยิงปลานะครับ อันนี้ก็ ลูกน้องมันเห็นเล่นๆนะครับ ผมจะมีตัวขากล้องตัวขาเลเซอร์ติดกล้องเลเซอร์ติดแบบนี้นะครับ เห็นไหมตัว safe บนด้านหลังก็ยังกดได้ปกตินะครับ ใส่ลูกได้ปกติไม่มีเกะกะใดๆทั้งนั้นนะฮะก็ยังงามดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ทำโอเคแล้วพุ่งหอยจังไดแล้วแบบนี้ ไปดูราคากันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมมีโปรนะครับ ตัวพันท้ายผมทำเป็นไม้สักเป็นตัวกระโจมมือยาวนะครับ เป็นตัวกำคอลงนิ้วไกปืนแรงต่างลงตัวเป๊ะพี่นะครับกระโจมมือยาวด้วยสวยดีนะครับ ตัวรางนะครับ ผมลงเป็นสีไม้สักแต่ว่ารางจริงๆแล้วเป็นไม้ประดู่นะครับ เพราะว่ารางมันจะต้องแข็งแรงพี่ นะครับ ไม้สักมันจะเป็นไม้เนื้ออ่อนแต่ก็เลยเอามาทำเป็นไม้ท้ายนะครับ แต่ว่าตัวรางเนี่ยผมจะเป็นไม้ประดู่นะครับ ลงสีให้นะพี่สีแบบบ้านๆทำให้มันเป็นสีเดียวกัน ผมมียางแบบนี้ให้2ชุดตัวปีก 40 เซนนะฮะยึดน็อต4ตัว 4 ตัวมันก็แน่นกว่า2ตัว3ตัวครับพี่น้องนะครับ มันก็บ่มีหาตัว <laughs> มันก็มีซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง มีขาสแตนเลสแล้วก็มีลอกมีสาย PE นะครับ ยาว 40 เมตร 80 ปอนด์นะครับ สวยดี ตัวขาสแตนเลสก็คือตัวนี้นะครับ เอาไว้ยึดเลเซอร์นะครับ แถมเลเซอร์ให้เหมือนกันคุณพี่นะครับ เอาว่าเป็นโปรของวันนี้วันที่ 24 เดือนกรกฎาคมนะครับ <laughs> มันเดือนนี้อย่างของมัน แถมเลเซอร์ตัวนี้ให้นะครับ เหมือนกันมีตัวปืนยิงปลาผมโปร1,700นะครับ มีแถมลูกให้2ด้วยนะฮะ สวยไปแบบนี้ มันจะมีไม้สักแล้วก็มีไม้นะครับ ไปเบิ่งก่อน ตาลายแล้วมันแลนไปแลนมานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ผมมี เดี๋ยวผมวางก่อน นะครับ มีไม้ประดู่นะครับ ประดู่ประมาณนี้ ราคาเดียวกันโปรอยู่ที่ 1,700นะครับเนี่ยตัวรางจะเป็นไม้ประดู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะยิงหนูบวกเข้าไป200นะครับ มีตัวปีกเล็ก เป็นปีกยิงหนู มีตัวยางยิงหนู มีตัวลูกดอกยาวๆต่างๆ ก็จะครบเหมือนกัน ก็มีเพิ่มเติมอีกบวกอีกเป็น200นะครับ สรุปปืนยิงปลาโปรอยู่1,700แล้วแถมเลเซอร์ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรติดต่อนะครับท้ายทน เบอร์โทรดูแล้วนะครับพี่ประมาณนี้เบอร์นี้นะครับ ของผม สั่งปุ๊บจะส่งเลยแล้วส่งวันต่อวันนะครับ วันนี้วันที่ 24 เดือนกรกฎาคมนะครับพี่แล้วก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยก็โปรกันไปไปเบิ่งในบ้านส่งอีหลีพี่น้องนะฮะเนี่ยตัวกล่องนะครับกล่องแล้วผมใช้กล่องหนาด้วยนะครับลงทุน หลายเติบอยู่ใช้กล่อง 5 ชั้น นะฮะ อันนี้เป็นตัวยางนะครับ ตัวยางตัวนี้เป็นตัวดีที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวยางนี่จะต้องมาเปลี่ยนลูกปืนข้างในด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณพี่ไปสั่งที่อื่นนะลูกปืนมันจะเป็น 4.5 มิลนะครับ มันยังเล็ดลอดยังดึงยังหลุดอยู่เป็นบางตัวนะ ดึงจากง่ามต่างๆ ตัวนี้ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะ มีพนักงานหลายก็ โอเค เปลี่ยนให้เข้าไปเลยนะครับ เปลี่ยนเป็น 5 มิลให้มันใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้น คุณพี่ก็ฟังซื่อๆครับบ่ได้เฮ็ดอย่างผมเฮ็ดผมทำให้จบหมดเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตจะไปส่งของแล้วนะครับเนี่ยนะฮะพี่ส่งทุกวันนะครับ ไปดูข้างในบ้านไป ราคาอยู่ที่นี่นะครับ สรุปก็คือโปร1,500กับ1,700ตัวปืนยิงปลา1,700แถมเลเซอร์ให้ด้วยนะครับ สั่งปุ๊บก็ส่งเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับพี่ฝาก FC ใหม่ที่ดูอยู่นะครับ ฝากด้วยฝากด้วยนะครับ ประมาณนี้ตัวปืน สั่งปุ๊บส่งเลยแล้วก็ตัวง่ามนะครับ จะต้องถอดออก ตัวง่ามจะต้องถอดออกมาทำ safe นะครับการลั่นทั้งหมดนะครับต้องถอดลงสปริงหายด้วยพี่ถอดแบบนี้ทำแบบนี้นะครับพี่นะเห็นไหมมันจะมี safe อยู่นะครับ มันกับป้องกัน นิ้วมือเราไม่มีขายตามเซเว่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ สินค้ามีเลยที่นี่นะฮะอันนี้เป็นตัวดำๆที่แปลงอยู่ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นตัว ไม้มะเกลือ ด้านหลังเป็นไม้สักด้านนู้นก็จะเป็นไม้ประดู่อันนี้เรื่องงานสต็อกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าสั่งของแล้วไม่ได้สินค้าเรื่องต่างนะครับ ที่นี่สั่งปุ๊บผมส่งเลยนะครับ โอเค ขอบพระคุณครับนะฮะขอบพระคุณกับลูกค้าที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ขอบพระคุณครับ